กลับมากระจายกระจายข่าวในช่วงที่ 2 ที่พร้อมให้อัปเดตกันแล้ว
สาวที่ตัวเองปลื้มมากอย่างเต้ยจรินทร์พรรับว่ากำลังคุยอยู่กับพระเอกร่วมช่องอย่างหนุ่มอเล็กซ์เท่ากับว่าหนุ่มหมากหมดโอกาสเลยมีข่าวว่าเจ้าตัวหันไป return กับสาวคนเคยสนิทอย่างมิ้นท์ ณัฐวราเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ไม่เป็นความจริงเลยครับผมก็กับเต้ยเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ยังคงความเป็นเพื่อนกันอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ hurt ไม่ได้อะไร
แล้วอย่างนี้จะมีปัญหากับอเล็กซ์ไหมหลายคนก็มอง
ไม่มี แน่นอนครับก็อเล็กก็ยังเป็นเพื่อนก็
อืม
ยินดีด้วย
เออ
<laughs> กับมิ้นท์เนี่ยเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
อืมยังไม่ขอใช้คำว่า return
ไม่ใช้เลยดีกว่าครับผม
เออไม่ใช้เออ
สารภาพว่า ไม่ได้คุยกันเลย
อืม
เพราะว่าไม่ได้เจอกันเลย
คือมันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ ก็คือยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ
คุยกันเยอะขึ้นไหมหลังจาก
ไม่ได้คุยกันเยอะขึ้นนะคะ ก็ต่างคนก็ต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมปกติดีกว่า
หลังทำงานเพลงร่วมกันในนามแคลอรี่บลาบลามากว่า 6 ปี ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าหนุ่มป๊อปกับหนุ่มวินได้แยกวงกันซะแล้ว ได้เจอหนุ่มป๊อปเลยขอให้ช่วยเคลียร์ข่าวนี้ด่วน
หนึ่งในเหตุผลสำคัญก็คือ Calories Blah Blah หมดสัญญากับแกรมมี่ครับแล้วก็ในช่วงเวลานั้นผมเองก็ได้มีโอกาสในการทำเพลงแล้วเราเองก็อยากจะทำสิ่งที่เราต้องการวินเองก็มีสิ่งที่เขาต้องการอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็คุยกันนะว่าจริงๆแล้วมัน ลองแยกกันทำงานดูเผื่อมันจะได้งานที่มัน เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับถ้าในการกลับมาทำ Calories Blah Blah หนึ่งรอบก็น่าจะเป็นอัลบั้มสุดท้ายของ Calories Blah Blah แล้วครับ
สาวๆที่อยากสวยหุ่นดี ช่วงหน้ามีโยคะแนวใหม่มาแนะนำค่ะ